บริจาคเลือดบ่อยๆนะครับมีโอกาสเป็นภาวะโลหิตจางไหมไปฟังกันดีกว่าครับมีหลายคนนะครับทักมาถามปลื้มเยอะมากๆนะครับว่าไปบริจาคเลือดบ่อยๆเนี่ยมีโอกาสเสี่ยงเป็นภาวะโลหิตจางไหมปลื้มตอบเลยนะครับว่ามีได้ครับถ้าเราไม่ดูแลตัวเองที่ดีพอนะครับทุกครั้งนะครับเวลาเราไปบริจาคเลือดนะครับเราจะเสียเลือดประมาณ สี่ร้อยถึงสี่ร้อยห้าสิบ มิลลิลิตรครับซึ่งในเม็ดเลือดแดงนะครับจะมีฮีโมโกลบินนะครับที่พาออกซิเจนไปเลี้ยงส่วนต่างๆของร่างกายครับถ้าคุณนะครับบริจาคเลือดถี่เกินไปนะครับหรือว่าเดือนหนึ่งเนี่ยทำหลายครั้งมากเลยบริจาคหลายครั้งมากเลยเนี่ยแล้วกินอาหารไม่เพียงพอกินอาหารที่มีธาตุเหล็กไม่เยอะด้วยเนี่ยนะครับอาจทำให้เรามีความเสี่ยงเป็นภาวะโลหิตจางได้เลยนะครับใครนะครับที่มีอาการซีดบ่อยนะครับอ่อนเพลียหน้ามืดนะครับใจสั่นหลังจากที่ไปบริจาคเลือดมาแล้วนะครับเราลองไปตรวจค่าเลือดดูอีกทีหนึ่งนะครับเพราะว่าเราอาจจะมีความเสี่ยงเป็นภาวะโลหิตจางได้นะครับถ้าให้ปื้มแนะนำนะครับควรบริจาคเลือดประมาณ เก้าสิบ วันครั้งหนึ่งนะครับแล้วก็ทานพวกวิตามินซีเพราะวิตามินซีเนี่ยจะช่วยในการดูดซึมธาตุเหล็กเข้าสู่ร่างกายนะครับแล้วก็ทานอาหารที่มีธาตุเหล็กเยอะๆอย่างเช่นพวกผักใบเขียวไข่แดงนะครับตับต่างๆหรือว่าเนื้อสัตว์ต่างๆหรือว่าเครื่องในสัตว์ต่างๆนั่นเองนะครับหรือว่าจะ add ตัววิตามินตัวเพอร์แคปตัวนี้เข้าไปช่วยในการฟื้นฟูร่างกายก็ได้นะครับเพราะวิตามินตัวนี้นะครับมีส่วนผสมของวิตามิน บี สิบสอง บี หก นะครับ zinc วิตามิน เค ทู วิตามิน ดี สาม สารสกัดจากมากิเบอร์รี่เยอะแยะมากมายเลยครับที่ช่วยในการฟื้นฟูร่างกายนะครับช่วยในการกระบวนการสร้างเลือดนะครับแล้วก็เสริมสร้างภูมิคุ้มกันของเราได้ดีมากๆนั่นเองนะครับช่วยในการร่างกายดูดซึมธาตุเหล็กด้วยนะครับใครที่อยากได้รายละเอียดเพิ่มเติมนะครับหรือว่าอยากฟื้นฟูภาวะโลหิตจางนะครับอยากหายจากโลหิตจางนะครับสามารถเอาตัววิตามินตัวนี้ไปทานได้เลยนะครับใครสนใจนะครับก็คอมเมนต์คลิปนี้ไว้ได้เลยครับหรือว่าใครที่อยากสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมครับก็ทักแชทส่วนตัวได้เลยเหมือนกันนะครับ